แต่ว่าอ่ะช่วงนี้ค่ะแหลงสะกิดรออยู่เลยนะคะ แต่เป็นเรื่องไรนั้นติดตามพร้อมๆกันในช่วงของ
ค่ะ แรงสะกิดสะกิดเท้าค่ะ
แหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสะคิด สะกิดข่าว
กระทรวงมหาดไทยแคบสำรวจประชาชนให้ได้รับเบี้ยค่าล้างดินโคลนหลังละ10,000 บาทโดยเร็วที่สุดจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยมีข่าวเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินมาบอกกันซึ่งภายหลังกระทรวงมหาดไทยได้รายงานให้ครม.รับทราบกรณีกรมบัญชีกลางอนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพื้นที่ซึ่งประกาศเขตให้การความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินสามารถใช้เงินทดรองราชการจ่ายเป็นค่าช่วยล้างดินโคลนรวมทั้งซากวัสดุต่างๆในที่อยู่อาศัยประชาชนซึ่งประสบอุทกภัยในอัตรา 10,000 บาทต่อหลังพร้อมกำชับให้อปท.ในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยนี่นะให้คำแนะนำอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนในขั้นตอนต่างๆเช่นการประชาสัมพันธ์การยื่นคำขอการลงพื้นที่สำรวจและก็รวมถึงการประชุมพิจารณาอนุมัติให้เป็นไปอย่างรวดเร็วสำหรับการจ่ายเบี้ยช่วยเหลือค่าล้างดินโคลนหลังละ 10,000 บาทเป็นคนละส่วนกับเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในฤดูฝนปี 2567 ที่เขาจ่ายอยู่ที่ครัวเรือนละ 9,000 บาทซึ่งหลักเกณฑ์เบื้องต้นนี่นะบ้านเรือนที่จะได้รับเบี้ยช่วยเหลือหลังละ 10,000 บาทนี้ก็จะจ่ายตามความจำเป็นแล้วก็เหมาะสมไม่รวมถึงที่อยู่อาศัยที่เสียหายทางหลังหรือว่าที่ส่วนราชการหรือส่วนอื่นๆเขาดำเนินการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วส่วนกรณีที่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือทำความสะอาดบางส่วนแต่เจ้าของที่อยู่อาศัยยังคงต้องจ้างแรงงานซื้อเครื่องมือค่าทำความสะอาดเพิ่มเติมก่อนเข้าพักอาศัยได้ตามปกติทางคณะกรรมการก็จะลงพื้นที่สำรวจเป็นรายกรณีไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ได้รับความช่วยเหลือก็อย่าลืมไปแค่อปท.พื้นที่เพื่อจะได้ยื่นคำร้องแล้วก็รับเบี้ยช่วยเหลือเยียวยากันนะจ๊ะบ๊ายบาย